นอกจาก Corrupt Soul จะเป็นสิ่งที่ยากที่จะเข้าใจแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ยากจะเข้าใจมากก็คือทำไมคลิปไอ้เควินมันยอดวิว 24 ชั่วโมงแรกเยอะกว่าใครเขาวะ หรือจริงๆ สิ่งที่คนเล่น Arknights ต้องการไม่ใช่คลิป lore ของเกม แต่เป็น lore ของมีมเกมซะมากกว่า และบังเอิญตอนนี้ก็ประจวบเหมาะกับการที่ร่าง Alter ของเขาเนี่ยกำลังจะมาพังงาดในเซิร์ฟ global เพราะฉะนั้นผมจัดคลิปประวัติมีมของเกมให้อีกคลิป เป็นการทดสอบว่าชาว Arknights เนี่ยจริงๆ แล้วเขาชอบคลิปมีมใช่หรือเปล่า กับคลิปจุดเริ่มต้นของการ Thornification ที่มาว่าทำไมพี่ธอร์นถึงเป็นยอดนักคอสเพลย์แห่งเกม Arknights มาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้พวกคุณฟัง เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อราวๆ 5 ปีก่อน ตอนที่ Arknights ได้ rerun อีเวนต์ซัมเมอร์ครั้งแรกของเกม นั่นก็คือ Side Story Heart of Searching Flame Rerun ที่มาพร้อมกับตู้กาชาของตัวละครใหม่ ที่ได้เดบิวต์ไปตอนไลฟ์ครบรอบ 1 ปี นั่นก็คือ Operator Thorns อ๋อโน้ตเพิ่มนิดหนึ่งที่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ Arknights มีตู้กาชาตัวละครใหม่ในอีเวนต์ rerun แต่ท่ามกลางการพูดคุยถกเถียงเกี่ยวกับตัวละครใหม่นั้น ใน Reddit มีผู้ใช้ชื่อ Unfathomly ได้ตั้งกระทู้เพื่อถามผู้เล่นคนอื่นว่า มีใครคิดเหมือนกันไหมว่าท่า pose สองคนนี้โคตรเหมือนกันเลย แล้วก็แปะรูปเทียบพี่ธอร์นกับสกาดิไว้ แน่นอนปกติก็ไม่มีอะไรมาก เป็นกระทู้ทั่วไป จนกระทั่งผู้ใช้ชื่อ Wix U Wix U เลยมั้งได้ตั้งกระทู้ มีบางคนบอกว่าธอร์นกับสกาดิมีท่า pose เหมือนกัน งั้นกูจัดไอ้นี่ให้เลย แล้วก็โพสต์รูปตัดต่อเอาหน้าพี่ธอร์นเนี่ยไปทับกับของสกาดิ และเปลี่ยนสีผิวให้เหมือนกับพี่ธอร์น แน่นอนครับว่ามันก็กระทู้ตัดต่อรูปเอาฮาแต่มันเหมือนไปจี้เส้นอะไรสักอย่างของชาว Reddit เข้า มองว่าพี่ธอร์นเนี่ยจริง ๆ ก็สวยดีนะ แล้วหลังจากนั้นมันก็เริ่มเกิดการแพร่ระบาดของ Thorn Face ผู้คนเริ่มจับโอเปอเรเตอร์ตัวอื่นมาแต่งให้เป็นพี่ธอร์น หรือจะเรียกว่าเอาพี่ธอร์นไปเป็นคนอื่นดีวะ แต่นั่นแหละ หลังจากนั้นไอ้การแต่งหน้าพี่ธอร์นเป็นโอเปอเรเตอร์อื่นเนี่ยก็ได้แพร่กระจายไปทั่ว community Arknights ที่ไม่ใช่แค่ใน Reddit แต่มันไปทุกที่ หลังจากนั้นเนี่ยพอมีตัวละครเข้าใหม่มานะ ไม่ว่าใครก็ต้องโดนจับแปลงร่างเป็นพี่ธอร์นทุกคน มีตัวละครโดนการ Thornification เยอะมาก มีคนรวมไปใส่ Google Drive ด้วยนะ แล้ววัฒนธรรมเนี้ยก็ดำเนินอยู่พักใหญ่ใน commu Arknights แต่หลังๆก็เริ่มซาซาลงไปละ แล้วก็ตอนนี้น่าจะหายไปแล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าหายไปตอนไหน แต่ว่าแอบเสียดายอยู่นะ คือมันเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่ผมชอบที่สุดของ commu เกมนี้เลย เพราะฉะนั้นก่อนปิดคลิป ผมขอสืบสานวัฒนธรรมนี้สัก2-3รูปก่อนแล้วกันครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก แค่จะมาแชร์ที่มาที่ไปของมีมที่ผมชอบที่สุดมีมหนึ่งของเกม Arknights และก่อนปิดคลิป ผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม และขอขอบคุณสมาชิกของช่องทุกคน ตั้งแต่ระดับบัตรเดือนทั่วไป และระดับบัตรเดือนพรีเมียม คุณบูกี้และคุณกริดบูมขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ